นี่ก็เจอกับน้ำมนต์นะครับ กับปาโก้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้จะมาขอน้ำมนต์กับปาโก้เยี่ยมชมพระเครื่องที่ห้อยคอนะครับ ว่าน้ำมนต์กับปาโก้ ห้อยวัตถุมงคลของวัดท่านไหนนะครับ
อ่า
อ่ะคนแรกถามขอถามปาโก้ก่อนใกล้ๆ
อันนี้เป็นหลวงพ่อเอียหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านรุ่นมังกร
ป๋าห้อยรุ่นไหน รุ่นมังกร
รุ่นมังกร
หางเล็กหรือหางเดียว
บล็อกสายฝน
บล็อกสายฝน
บล็อกสายฝนครับ
อ่ะขอดูขอชมใกล้ๆหน่อยโอ้ชัดแจ๋ว
นี่ด้านหลังละนี่
แล้วที่ปาโก้ห้อยอยู่เนี่ยโอ้ยด้านหลัง
ด้านหลังอันนี้เป็นนวดเบอร์หนึ่ง
มีนวด หลวงพ่อเลยใช่ไหม
นวดเบอร์หนึ่งนวดรุ่นแรกอะ
โอ้นวดรุ่นแรกเลย
คนโบราณเขาแปะไว้
แล้วที่ปาโก้ห้อยเนี่ย
อืม
เป็นบล็อกไหน
อันนี้เป็นบล็อกสายฝนครับ
บล็อกสายฝน
ครับผม
หายาก
ก็
ก็หายากอยู่นะ
ถามว่ายากไหมมันยากก็คือของแท้ฮะ
ของหลวงพ่อมีกี่บล็อก มีหลายบล็อกอยู่นะ
ถ้าเป็นมังกรมันก็หลายบล็อกอยู่ครับ
มีบล็อกสายฝน
มีบล็อกสายฝนบล็อก
บอกซุปเปอร์
บล็อกซุปเปอร์
ซุปเปอร์ฮะแล้วก็บล็อกหางเล็กหางใหญ่
หางเล็ก ท้องเรียบหางเรียบท้องเรียบ
หางใหญ่
ท้องเรียบด้วย
หางเล็ก
ท้องเรียบก็มี
แล้วของเฮียหล่อล่ะโค้ชเฮียหล่อ
คนที่หล่อนี่เป็นบล็อกหางใหญ่
ก็ ปลุกเสกหลวงพ่อก็ปลุกเสกทัน
ใช่ใช่
หลวงพ่อปลุกเสก
ทันอยู่ครับแต่ว่ามันเป็นเรียกเขาเรียกว่าปั๊มจากโรงงานไงไม่ได้มาต่อโค้ดที่วัด
ครับผม ก็ค่านิยมก็จะลดลงมาหน่อย
ใช่ใช่ครับผม
ราคาค่านิยมลดลงมาหน่อย
ใช่ครับ
ปาโก้เนี่ยห้อยมานานหรือยังของหลวงพ่อเอียเนี่ย
ถ้าเป็นรุ่นมังกรรุ่นนี้ก็จะห้อยมาประมาณ4-5 ปี
4-5 ปีแล้ว
แต่ก่อนนี่จะรุ่นจะห้อยรุ่นสันติบาลครับ
ห้อยสันติบาล
ใช่ครับ
ปาโก้ก็บ้านอยู่ข้างวัดเนาะ
เดี๋ยวนี้สันติบาลไปไหน
สันติบาลอยู่เก็บในกล่องครับผม
ธุดงค์
แต่ปาโก้ก็เก็บไปเยอะอยู่นะ
เก็บกล่องไว้ เก็บไว้ประมาณ30 กว่าเหรียญนะ
โอ้โหเยอะมาก ถ้าใครอยากจะได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อเอียไว้บูชาก็ ติดต่อปาโก้ได้นะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
อันนี้ยังครับหลวงพ่อยังไม่ออกธุดงค์
ปาโก้ยังไม่ออกปาโก้ยังไม่ออก
เข้าพรรษาอยู่หลวงพ่อเข้าพรรษาอยู่
เก็บไว้ให้ลูก
เก็บไว้ให้ลูกให้หลานไป
เก็บไว้ให้ลูก เอ้าน้ำมนต์เดินไปไหนน่ะโอ้โห
น้ำมนต์ไปไหนอ่ะ น้ำมนต์จะปล่อยหรือเปล่ามังกรอ่ะ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
นี่ก็น้ำมนต์นะครับศิษย์อีกหนึ่งท่านของหลวงพ่อเอียวัดแม่ด่านนะครับ น้ำมนต์ห้อยรุ่นไหนบ้าง ให้เพื่อนๆได้ชมหน่อย
มังกร60กับเบอร์3
มังกรนี่เป็นรุ่นใหม่เป็นรุ่นใหม่ไม่ทันหลวงพ่อแต่ก็ศักดิ์สิทธิ์หมดล่ะถ้าเป็นของหลวงพ่อ
ไม่ทัน พุทธคุณสูง
พุทธคุณสูงของหลวงพ่อหลวงพ่อปลุกเสกให้หมด และอีกองค์หนึ่งรูปเหมือน
รูปหล่อ เบอร์3
เบอร์3
หล่อเบอร์3รูปหล่อปี71เหรอ
ปี 20
อ๋อ 20
ปี 20โหผมยังไม่เกิดเลย น้ำมนต์เนี่ย มีประสบการณ์ ที่ห้อยวัตถุมงคลหลวงพ่อไหม
ที่
ที่เจอกับตัวที่ว่า
ประสบการณ์ที่น้าโดนอ่ะรุ่นนั้นแขวน รุ่น6หายห่วง
หายห่วงรุ่น6
รุ่น6หายห่วงกับไอ้ ปิดตา
พระปิตา
หูกระต่าย
ปิดตาม
ประสบการณ์ยังไงน้ำมนต์เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังหน่อย
ก็ รถชนกันเนาะ ก็ อุบัติเหตุมาเยอะ
โอ้นี่บาดแผลยังอยู่เลยเนี่ย
โอ้โห
เยอะขาข้างขวาเนี่ย
ขา
เย็บไปประมาณ150 เข็ม
คิดว่าขาถ้าตอนนั้นน่าจะตัดได้นะตัด
เกือบตัดแล้วขา
แต่ละ
ก็คิดว่าจะตัดแหละ
หลวงพ่
พอดีหลวงพ่อช่วย
อช่วยให้หนักเป็นเบาน้ำมนต์เนาะ
หนักเป็นเบาหนักเป็นเบา
หนักเป็นเบาหลวงพ่อเราหลวงพ่อท่านเก่งมาก
จึงได้บนหลวงพ่อไว้ว่าอย่าให้ได้ตัดขาเลยถ้าไม่ได้ตัดผมจะกลับมาบวช มาแก้บนบวชให้
ประสบการณ์คือหลวงพ่อช่วยได้ทันตาเห็นเลย
อ่า
หลวงพ่อเอียท่านเก่งมากนะ เพื่อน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 รู้ไหมว่าหลวงพ่อเอียท่านเป็นศิษย์อีกหนึ่งท่านของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมหารเท่านะครับ
อ่าใช่ครับ
หลวงปู่สุขวัดปากคลองมหารเท่า ท่านเป็นศิษย์ท่านเรียนวิชาเก่งมากท่านรักษาคนบ้าใบ้มาตลอดเลยนะ นะน้ำมนต์นะ
ครับ
ในหมู่บ้านเราท่านรักษาคนบ้าใบ้มาตลอด
อืม
โดยไม่คิดเงินคิดอะไรเลย
โรงพยาบาลประสาทรักษาไม่หายต้องมาหาหลวงพ่อที่
ต้องมาหาหลวงพ่อ รุ่นลูก สมัยก่อนได้เห็นบ่อยเนาะ
ใช่
คนบ้าใบ้มารักษาก็หายกันไป
รุ่นผมมา
ถ้ารุ่นเก่าๆที่เกิดทันหลวงพ่อจะเห็นมาก
ยังทันอยู่
ครับ
ของรุ่นผมมาก็จะทันช่วงลูกศิษย์เนาะหลวงพ่อสม
หลวงพ่อ
หลวงพ่อสมที่เป็นศิษย์
นั่นก็ศิษย์หลวงพ่อสมนั่นก็ศิษย์เอกของท่าน
ใช่
พ่อ
ก็มารับช่วงต่อมารับช่วงต่อ
ศิษย์ของท่าน ใช่ แล้วป๋าโก้เนี่ยประสบการณ์ที่เจอกับตัวห้อยวัตถุมงคลหลวงพ่อเป็นยังไงบ้าง
ประสบการณ์โดยตรงเหรอยังไม่ค่อยมีแต่ว่าจะ มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะจะแคล้วคลาดตลอดเนาะ
แคล้วคลาด
แคล้วคลาดตลอด
แคล้วคลาดแน่ๆ
<coughs> ใช่ครับ
หนักกลายเป็นเบา
เรื่องของอุบัติเหตุอะไรไม่เคยมีครับผม
ของแอดมินนี่ก็เจอกับตัว
ครับผม
แต่พูดไม่ได้เพราะว่า มันอันตรายเล่นงานอันตรายเจอกับตัว
อ่า
แต่มันเล่นงานอันตรายเกิน แต่คนที่ห้อยวัตถุมงคลหลวงพ่อท่าน ช่วยปัดเป่าจากหนักกลายเป็นเบาครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณน้ำมนต์กับป๋าโก้นะครับ
พุทธคุณหลวงพ่อไม่ต้องแขวนแค่เอ่ยชื่อ
แค่เอ่ยชื่อท่าน
แค่เอ่ยชื่อหลวงพ่อ
แค่นับถือท่านน้ำมนต์แค่นับถือท่าน
ใช่ แค่กล่าวแค่ชื่อนี่ก็
แค่บอกท่าน
หลวงพ่อคุ้มครอง
ไม่ต้องมีวัตถุมงคลที่แท้ทันของท่านก็ได้
อ่า
แค่เราศรัทธาท่านเนี่ย ท่านจะ พูด ไม่ถูกศิษย์ทุกคนอ่ะประสบการณ์เจอกับตัวกันหมด แคล้วคลาดหมด
ใช่ใช่ครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณน้ำมนต์นะครับขอบคุณปาโก้
ครับ
ครับ
ที่แบ่งปันประสบการณ์วัตถุมงคลหลวงพ่อแย้เมื่อรับฟังนะครับ
ผม ครับ
ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ